สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนประจำปักหลังมิถุนายน 2025 นะคะ หรือว่า 16 ถึง 30 มิถุนายน 2025 นั่นเองนะ โดยที่คลิปแน่นอนเป็นแบบสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสลับข้างกันได้ออมอยากให้ดูเป็นแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อคุณกดเข้ามาดูแล้วใช่คลิปของคุณนะคะ เราจะไปเช็คจากพลังงานหลักกันเนาะว่า คุณกับเขาความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุลมขอดูพลังงานหลักของคุณกับเขาหน่อยสิคะว่าเป็นยังไงเนาะ Five of Cups นะคะ มีไพ่เกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะมีเรื่องเสียความรู้สึกกันนะคะ มีเรื่องเสียความรู้สึก แล้วก็ในบางเคสเป็นเรื่องปมเขาเรียกว่าปมความรู้สึกในวัยเด็กนะคะ หรือว่ามีปม ในแง่ของการคิดลบนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะ มีความคิดลบ มีปมวัยเด็ก ไม่สามารถมองความรักในแง่ที่บวกได้สักเท่าไหร่นะคะ เคยพลาดไปในอดีต หรือเคยทำอะไรไม่ดีไป ก็รู้สึกว่ายัง move on จากความรู้สึกไม่ดีไม่ได้ นะ ในบางเคสจะเป็นเรื่อง NLP จิตใต้สำนึกเลยนะคะ อาจจะเป็นปมปัญหาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาก็เป็นไปได้ว่ามีเรื่องเสียความรู้สึกกันหรือเปล่านะคะ Six of Pentacles นะคะ มีไพ่ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันเนาะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มีการดูแลกันนะคะ มีการเปย์ มีการให้และรับ หรือว่ามีการให้ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ หรือเป็นลักษณะของการทำมาค้าขายร่วมกันก็ได้นะ ทำมาค้าขายด้วยกัน เราช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราเปย์กัน Nine of Swords นะคะ มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ The Death นะคะ มีไพ่ชาวพิจิก ความสัมพันธ์เนี้ยบางทีพวกคุณเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันก็ได้เนาะนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุลม The Death คือคนที่เคยเลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้ว เป็นคนรักเก่า นะคะ แต่อาจจะยังมีเรื่องต้องดูแลกันก็ได้ในเคสคนรักเก่านะ มีเรื่องที่ยังต้องดูแล take care กัน มีเรื่องที่ต้องยังจ่ายเงินคืนกัน มีเรื่องที่ต้องยังทำมาค้าขายด้วยกัน ก็ได้ แต่ความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นความเครียดอ่ะ มันเป็นความเครียด มันเป็นความกังวลที่ต้องเป็นแบบนั้นไง เช่น การที่ต้องติดในเรื่องของทำมาค้าขายด้วยกัน ลงทุนด้วยกัน ดูแลกัน take care กัน จ่ายเงินคืนกัน หรืออะไรตรงนั้นน่ะ มันเป็นความเครียดนะ มันไม่ใช่ความสุขนะที่เราเห็นนะ มันเป็นความเครียด มันไม่ใช่ความสุข นะ ในบางเคสเนี่ยจะเป็นลักษณะของการปันใจนะคะมีการปันใจเกิดขึ้นทำให้เกิดความรู้สึกผิดหรือว่าเสียความรู้สึกกัน ก็เลยค่อนข้างเครียดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางที The Death เนี่ย ถ้าพวกคุณไม่ใช่เป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะถ้าไม่ใช่แฟนเก่าไม่ใช่คนรักเก่าซึ่งกันและกันบางที ความสัมพันธ์ที่มันมีการปันใจเกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีการแบบ ให้และรับที่มันไม่ค่อยยุติธรรมไม่ค่อยจะเท่าเทียมเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องจบแล้วไหมหรือว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วมั้งแบบนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง ขอไพ่ขยายค่ะ Page of Wands Page of Pentacles Hierophant นะคะชาวพฤษภ โดดเด่นความสัมพันธ์ที่ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่อง partner คู่หูหุ้นส่วน การที่พวกคุณอยู่ในองค์กรร่วมกันมีเรื่องการเรียนการเงิน การงานร่วมกันเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกัน นะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งนะเป็นรักทางเลือก นะคะมีเป็นรักทางเลือกเป็นการคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นแฮงแมนคือมีไพ่ชาวมีนนะ คือ ไปต่อยากอะหรืออาจจะแบบ คุณกับเขาในบางเคสก็นิ่งกันแล้วเนาะ แสดงว่าในบางเคส The Death มาบอกว่าพวกคุณอยู่ในระหว่างการเลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันอยู่ในระหว่างการนิ่งกัน นะคะก็เป็นไปได้ มีไพ่กรกฎนะคะ ออกแนวถ้าเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันเนี่ย มีไพ่ในลักษณะของการที่แบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการให้กลับมานะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนต้องการให้กลับมาเป็นแฟนกันกลับมา จริงจังกันกลับมาเยียวยาความสัมพันธ์กัน นะคะ แต่อีกคนนึงดูอาจจะมีความยากมีความลำบากหรือว่าอีกคนนึงดูตั้งแง่ ในการที่จะกลับมานะคะ คุณกับเขาเนี่ยต่อให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยออมมองเห็น พวกคุณดูมีความมั่นคงทางสายใยความรู้สึกอะมันเป็นความรู้สึกในลักษณะของ safe zone หรือมันเป็นความรู้สึกในลักษณะของการที่พวกคุณผูกพันกันอยู่นะคะเอาล่ะลองเช็คซิ 60% ตรงไปต่อได้เลยพลังงานหลักนะคะถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่า 60% จะไปต่อหรือไม่ไปต่ออันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันว่าปักหลังมิถุนาเป็นยังไงบ้างความรู้สึกนึกคิดของเขาขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยววันที่ 17 มิถุนา 2025 นะคะจะมีการจุดเทียนพระเจ้าโปรดโลกนะพระเจ้าโปรดโลกเป็นเทียนศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณรอบด้านเลยนะคะช่วยเปิดวาสนาเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภใช้ช่วยเปิดเรื่องความรักได้ด้วยนะอันนี้ครอบจักรวาลเปิดดวงความรักได้ด้วยนะคะช่วยค้ำดวงชะตาพลิกร้ายกลายเป็นดีเสริมบารมีค้าขายนะคะเจริญก้าวหน้าอยู่ดีมีสุขนะคะใส่ขาว 100% ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวไม่มีอย่างแน่นอนนะคะอาจารย์เข็มจะทำไส้เป็นยันคาถาเนาะเป็นยันคาถาเขียนเองแกเขียน handmade นะแล้วก็ทำเป็นไส้ในตรงนี้นะคะแล้วก็ปั้นขึ้นรูปแล้วก็จุดให้พวกเรานะคะเทียน handmade แบบนี้ต้องสั่งจองล่วงหน้าเพราะฉะนั้นจะทำเท่าที่สั่งจองเข้ามาเท่านั้นเลยสำหรับเทียนพระเจ้าโปรดโลกนะคะที่เราจะจุดกันนะคะในวันที่ 17 มิถุนายน 2025 นะคะแล้วก็สายขาวแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่มีของไม่ดีเข้าตัว ไม่พอนะมันอิงกับบุญกรรมสัมพันธ์ของเราด้วยนะคะถ้าใครบุญจ่อๆรอจะแสดงผลอยู่แล้วนะคะ ค่อนข้างปังนะคะมีรีวิวให้ดูนะคะหลังบ้านมาได้นะคะแต่ว่าถ้าเราครึ่งๆกลางๆเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะบุญถึงไม่ถึงเนี่ยเอาเป็นว่าจุดเสริมจุดหนุนกันไปนะคะก็ติดต่อมาเนาะ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาเช็คหน่อยซิว่าแล้วความสัมพันธ์นี้นะปักหลังมิถุนาจะเป็นยังไงค่ะไม่ชัดเจนธาตุลมปักหลังมิถุนาความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงหรอ Knight of Cups นะคะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกขึ้นมานะคะ Eight of Cups นะคะมีไพ่ชาวมีนขึ้นมา The Moon นะคะThe Devil นะคะชาวธาตุดิน ไม่ใช่สีชาวมังกรนะคะ มันยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดูอึมครึมอึมครึมพิกลนะ มันอาจจะยังตัดไม่ได้ขายไม่ขาด ถ้ายังมีหนี้สินร่วมกันอาจจะยังคาราคาซังเรื่องหนี้สิน ถ้ายังมีลูกเต้าเหล่ากอร่วมกันยังติดเป็นห่วงภาระคล้องคออยู่ นะคะถ้ามันยังเอาออกจากหัวไม่ได้มันก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่อะนะดูแล้วมันน่าจะอยู่ในคำที่ว่ามันก็ยังดูไม่ชัดเจนนะไม่ชัดเจนแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ไม่ชัดเจนแบบ หลุดพ้นกันไปได้ยากนะคะมีภาวะของการเป็นคู่เวรคู่กรรมด้วยอะไรเงี้ยนะ ขอไพ่ขยาย มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนและชาวกันนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยออมมองเห็นว่า คือในช่วงปักหลังมิถุนาเนี่ยมันจะออกแนว ไม่ได้ผูกมัดกัน นะคะแล้วก็มีระยะห่างพอสมควรเลยแต่เป็นระยะห่างที่สมมตินะยังสอดส่องยังจับผิดยังอยู่ในสายตาใช้คำนี้ดีกว่านะคะ เป็นระยะห่างที่เกิดขึ้นแล้วยังอยู่ในสายตาสาเหตุที่อยู่ในสายตาเพราะอะไรถ้าพวกคุณทำงานหรือว่าเรียนด้วยกันหรือมีความข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องผลประโยชน์แน่นอนมันก็ยังต้องข้องเกี่ยวกันแต่ว่ามันดู มันดูมีกำแพงกันเนาะ มันดูมีกำแพงมันดู ตั้งป้อมอ่ะมันดูตั้งป้อมกัน นะคะแล้วก็ค่อนข้างจะซุ่มๆเงียบๆด้วยซ้ำไปนะคะจะเงียบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ภายใต้ความเงียบยังดูมีการจับผิดจับตามองดูนะคะ นะแต่ว่ามันพลังงานดูแล้วพวกคุณยังไม่ได้หลุดพ้นกันไปไหนเนาะ Wheel of Fortune ก็มีมันแค่เงียบลงมันแค่แยกย้ายกันอยู่มันแค่อยู่ใครอยู่มันมันแค่โฟกัสชีวิตของใครของมัน บางทีรักทางไกลก็เป็นเหตุให้เป็นเช่นนั้นก็ได้ไงนะแต่ว่าดูทรงก็ยังไม่ได้หลุดพ้นไปไหนนะ ปักหลังมิถุนามีไพ่พฤษภขึ้นมานะคะ ชาวกันย์เมถุนวันพุธ เนี่ยมันอาจจะยังแบบไปไปมามานะคะไปไปมามาผีเข้าผีออก กันอยู่นะ ก็แสดงว่าต่อให้ดู ไม่ชัดเจนซุ่มๆเงียบๆนะคะแต่ก็เหมือนกับยังเป็นห่วงกันนะคะอาจจะเป็นความสุขความสบายใจที่ยังได้เข้าๆออกๆกันอะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์มันไปกันช้าๆมากๆนะ แล้วก็มีภาวะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออยากอยากอันเนื่องมาจากบางทีไม่ลงรอยกันด้วยบางทีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันบางทีก็เถียงกันบางทีก็อยากเอาชนะกันนะคะมันก็เลยเนี่ยเป็นคำว่าแบบยังอึมครึมอึมครึมยังไม่ชัดเจน นะคะแต่ไอ้ครั้นจะหลุดพ้นกันไปไหมก็ยังไม่ใช่นะ จะถอดใจ move on จะถอดใจ หนีหายเดินจากกันไปเอ๊ะมันก็ยังติดพันตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ งั้นเรามาเช็คกันหน่อยสิว่าแล้วเขาจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะปักหลังมิถุนาไม่ชัดเจนธาตุลมตัวเขาจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้ตัวเขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง มีไพ่วันพฤหัสธนูมีนนะคะ มีไพ่ชาวกันตัวเขาจะทำยังไง ทำอะไรไม่ได้อะคือสถานการณ์นี้มันบังคับให้พวกคุณแยกย้ายกันหรือเปล่า เหมือนโดนสถานการณ์บังคับให้พวกคุณห่างกันแปลกๆนะ สถานการณ์บังคับจากอะไรได้บ้างเช่นฝั่งเขาเองเนี่ยงานยุ่งงานเยอะหรือว่าเหนื่อยมากหนักมากต้องเก็บเงินต้องประหยัด หรือมี safe zone บางอย่าง ในบางเคสเขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับคุณก็ได้สะบักสะบอมกันมาเนี่ยโอ๊ย จะไหวไหมเนี่ยความสัมพันธ์นี้สะบักสะบอมกันมาหรือว่ามีประสบการณ์ที่เขายังจำฝังใจก็เลยออกแนวมี safe zone กับคุณนะคะประสบการณ์ที่จำฝังใจเป็นของคุณกับคุณหรือว่าเป็นกับคนอื่นๆในชีวิตเขาก็ได้เพราะมี5ถ้วยตั้งแต่แรกไง ปมความรู้สึกของเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดูทรงยังทำอะไรมากไม่ได้ค่ะ นะคะ ยังเปิดใจให้ไม่ได้ยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีก็เลยโอเคปลีกวิเวกก่อน นะคะ ขอโฟกัสตัวเองขอโฟกัส โชคชะตาก่อนฉันจะไปทางไหนขอโฟกัสสิ่งอะไรก็ตามที่เขาต้องการจะไปสนใจ นะคะดูเขาจะปิดตัวเองพอสมควรนะคะในช่วงปักหลังมิถุนายนนะ ดูมี safe zone ดูปิดตัวเองพอสมควรนะ สถานการณ์บังคับ ให้คุณกับเขา ต้อง แยกย้ายกันนะคะ เหมือนจะไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะเหมือนจะไม่ค่อยได้ติดต่อกัน แต่เขาอาจจะยังซุ่มส่องคุณอยู่เงียบๆหรือว่าอาจจะแบบยังอยู่ในสายตานะแต่ว่าแค่ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับลมเหรอ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ Six of Wands Two of Pentacles Queen of Cups Ten of Wands High Priestess นะคะไพ่ชาววันจันทร์กรกฎนะคะ Eight of Wands เขาจะ รู้สึกยังไง เขายังรู้สึกถึงคุณได้อยู่นะคะ อาจจะเป็นความเป็นห่วง มีความเป็นห่วงมีความ คิดถึงนะคะจากไพ่รู้สึกว่ามันเป็นความคิดถึงมีความเป็นห่วงอยู่ นะคะเงียบๆอ่ะ เขาจะรู้สึกคิดถึงคุณอยู่เงียบๆ รู้สึกผูกพันคิดถึงคุณอยู่เงียบๆแล้วอีกนัยยะหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าตัวชาวธาตุลมงอนเขานะคะ มีการงอนกันมีเรื่องดราม่าเขาก็ไม่มั่นใจว่าตัวคุณเอง หายงอนหรือยังว่านะคะคุณจะหายงอนเขาหรือยัง ดูเงียบๆไปเนาะมีอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะ ถ้าชาวธาตุลมเป็นฝ่ายเงียบเขาก็รู้สึกว่า คุณดู เงียบๆไปเนาะงอนอะไรหรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่า เขาจะรู้สึกยังไงกับลม ในบางเคสเขาจะรู้สึกว่าระยะทางที่ห่างไกลกันนั้นน่ะ มันทำให้ รักครั้งเนี้ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยเนาะ นะคะมันไม่มีความแน่นอนในความสัมพันธ์เลยเพราะระยะทางแท้ๆเลย นะคะในบางเคสก็เป็นความแตกต่างที่มีระหว่างกันนะคะอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติอุดมคติหรืออะไรก็ตาม เขารู้สึกว่าความแตกต่างมันทำให้ความสัมพันธ์เอาแน่เอานอนไม่ได้อีกนัยยะหนึ่งถ้าชาวธาตุลมรู้ตัวนะคะว่าเป็นคนขี้งอนเหมือนกันเป็นคนขี้ดราม่าเขาก็อาจจะอยากบอกว่าเฮ้ยชาวธาตุลมคุณเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยเนาะผีเข้าผีออกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุ้มดีคุ้มร้ายนะเธออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไง เขาจะรู้สึกยังไงกับลม มีไพ่ชาวเมถุน เนี่ยเอาว่าคิดถึงแน่ๆนะคะคิดถึงแน่ๆคิดถึง คิดถึงแล้วก็ ดูแล้วเขาก็อยากที่จะรักคุณในรูปแบบของสมมตินะคะ การคบซ้อนหรืออยากจะรักคุณในรูปแบบของรักทางเลือกหรืออยากที่จะรักคุณในรูปแบบที่แบบพวกเราแบบ เป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันเป็นเพื่อนร่วมงานร่วมเรียนอะไรกันไปแล้วมันก็แบบว่า ก็ไปกันแบบนี้ก็ได้พยายามที่จะไปกันทั้งๆแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นรักซ่อนเร้นนะคะถ้ามันเป็นแอบรักแอบชอบเขาก็อาจจะ อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นอย่างเงี้ยไปก่อนนะคะ นะเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังกับใครในเรื่องของความรักมากนักแต่ถ้าเป็นมิตรภาพดีๆเป็นความรักที่ในเชิงแบบรักทางเลือกหรือว่า เป็นความรักที่ในสไตล์เพื่อนแอบรักแอบชอบ รักซ่อนเร้นอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามเอารวมๆแล้วกันเนาะอ่านละเอียดไปละเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึก ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง แต่แค่เป็นห่วงคุณแค่คุณหรือว่ารู้สึก เขาเรียกผูกพันนะคะมีความรู้สึกให้คุณค่อนข้างมากคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ได้เลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็เดาอารมณ์คุณก็เดาอารมณ์ยากด้วยอะไรอย่างเงี้ย ในบางเคสเขารู้สึกอยากรักษาความสัมพันธ์เนี่ยให้เป็นความลับนะคะถ้าอ่านสั้นๆนะเขาอยากรักษาความสัมพันธ์เนี่ยประคับประคองกันไว้แบบ ลับๆแล้วแบบนี้ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปหรอทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปหรอ มีไพ่ชาวกุมนะคะ ก็ไปเรื่อยๆแหละ ไปแบบ เป็นเรื่องงาน ไปแบบ ไม่ใช่ฟีลชู้สาวเท่าไหร่ ไปแบบ พื้นที่สบายใจนะคะผุบๆโผล่ๆมามาหายๆนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปแล้วก็ไปกันอย่างนั้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ บางทีความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งคู่อะหาความสุขใส่ตัวได้ มีความสุขกับงานอยู่คนเดียวก็สบายใจดีนะคะมันก็ผุบๆโผล่ๆมาหายๆโผล่ไปโผล่มาแวบไปแวบมานะก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะไปเรื่อยๆอะนะ มีไพ่ชาวธนูชาวสิงห์ เนาะ ก็ดูผูกพันสนิทกันในบางเคสสนิทกันมากเลยเนาะ ในบางเคสสนิทกันมีอะไรก็พูดกันมีอะไรก็พูดตรงๆกัน นะคะค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยลงเรือลำเดียวกันค่อยเป็นค่อยไป นะคะ อีกนัยยะหนึ่งถ้าพวกคุณเคยเป็นแฟนกันแล้วมีลูกด้วยกันนะก็ยังต้องมีภาระร่วมกันอยู่ดีอะนะคะ โอกาสที่จะได้มาเยียวยากันเพราะว่าลูกเป็นเหตุโอกาสที่จะได้มาเยียวยาสถานการณ์ก็เพราะว่าพวกคุณมีภาระอะไรร่วมกันมีลูกมีเต้ามีภาระมีอะไรก็เลยมีโอกาสกลับมาเยียวยาความสัมพันธ์กันตามสถานการณ์อะไรอย่างนี้นะคะเนาะ เรามาดูหน่อยซิว่านางฟ้าอยากจะบอกอะไรธาตุลม ไม่ชัดเจนธาตุลมแล้วนางฟ้าอยากบอกอะไร นางฟ้าอยากบอกว่า peaceful revolution ให้ใช้สันติวิธีนะคะ ให้ใช้สันติวิธี ในการที่จะเลือกทางอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้องเปิดช้อยเปิดตัวเลือกหรือว่าแบบหาวิธีอื่นๆที่มันจะสันติวิธีดีกว่า ในการดีลกับความสัมพันธ์ ลองให้คนอื่นๆช่วยดูค่ะบางทีอาจจะได้คำแนะนำได้คำตอบหรือว่าการช่วยเหลือจากคนอื่นนั้นอาจ จะดีก็ได้อะไรเงี้ยนะ ถ้าคุณเชื่อมั่น ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าการเลือกทางอื่นที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์นี้จะดีกว่า นะคะก็ลองดูแล้วกันว่าคุณจะสามารถ ใช้สันติวิธีกับความสัมพันธ์เนี้ย นะคะแบบอลุ่มอล่วยอะไรอย่างเงี้ยนะอลุ่มอล่วยค่อยเป็นค่อยไปในการที่จะแบบไปหาตัวเลือกอื่นๆไปหาคนอื่นๆ ก็ลองดูว่ามีใครนะคะช่วยคุณได้บ้าง ในการที่คุณจะเลือกทางเดินใหม่ๆถ้าคุณเชื่อนะว่าทางเดินใหม่ๆมันจะน่าจะดีกว่า นะคะ แต่ถ้าเกิด นะคะ ตัวคุณยังเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้นะคะ ให้คุณเลือกใช้สันติวิธีในความสัมพันธ์นี้นะ ลองเลือกทางอื่นๆดู นะคะที่จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันดีอะ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยคนเป็นบุคคล นะคะหรือว่าทางที่จะต้องแบบ อื่นๆที่จะใช้ในความสัมพันธ์นะคะ ขอดูพลังงานหลักชาวธาตุลมหน่อยซิว่าช่วงปักหลังมิถุนาตัวคุณเองจะมีพลังงานอะไรทำไมนางฟ้าแนะนำแบบนี้ค่ะ ตัวคุณเองจะมีพลังงานอะไรทำไมนางฟ้าแนะนำแบบนี้ โอ้ว่ามันเป็นจังหวะที่ตัวคุณเองค่อนข้าง อยู่คนเดียวได้เนาะเอาว่านะ แบบ ตัวคุณเองอยู่ในพลังงานออกแนวแบบ รอดูรอแล้วก็แบบดูไม่ได้ยี่หละในการรออะไรเท่าไหร่แบบว่า ก็รอได้ฉันหาความสุขใส่ตัวไปฉันก็ลันลาของฉันไปฉันก็ไปเรื่อยๆของฉันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวคุณนะคะกำลังรอดูความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง อันนี้ก็จะแล้วแต่คุณแล้วว่าคุณเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะรอไปเรื่อยๆแบบนี้หรือว่าคุณจะลองมองทางอื่นๆอันนี้แล้วแต่คุณ นะคะแต่ถ้าเกิดตัวคุณไม่อยากรอแล้วมันต้องรอไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหนอะบางทีการเลือกทางอื่นๆในที่นี้อาจจะหมายถึงการที่จะอยู่อย่างมีความสุขด้วยตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลือกเวที่จะแบบ อยู่ด้วยตัวเองก็อาจจะดีนะ <laughs> อะไรอย่างงี้นะคะมีอิสระแล้วก็อยู่ไปมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเฟดๆออกมาจากเขาอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะ ก็พลังงานหลักของคุณในช่วงปักหลังมิถุนามันจะออกแนวเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเนาะ เริ่มปล่อยวางเริ่มแบบไม่ซีเรียสอะไรมากแบบแล้วก็ เหมือนแบบหามีอะไรมีความสุขก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะโอเคขอข้อความเขาค่ะ แล้วเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขามีข้อความ อยากจะบอกธาตุลมว่าอะไร เขาอยากจะบอกลมว่า เขาบอกเขาต้องการคำ เขาต้องการเขาเรียกว่าให้คุณชมเชยเขาอะ อยากได้คำชมอยากได้คำชมเชยจากคุณจังเลยนะคะการยกยอปอปั้นอะไรเงี้ยเขาอาจจะอยากได้นะแล้วเขาต้องการความโรแมนติกที่เป็นในเชิงรูปธรรมอะ แบบจุดกินข้าวใต้แสงเทียนกันให้ดอกไม้หรือว่าการทำอะไรที่แบบ จับต้องได้ว่ามันโรแมนติกนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาต้องการ ความเขาเรียกว่าอะไรนะ ความอ่อนโยนแล้วก็อ้อมกอดของคุณที่อ่อนโยนนะอยากให้คุณกอดเขาแบบอบอุ่นอ่อนโยน แล้วเขาบอกว่าอยากให้รู้เองโดยไม่ต้องบอกได้ไหมอะไอ้พวกเนี้ย ไม่ว่าจะอยากให้คุณชมเขาบ้างอยากให้คุณแสดงออกในสิ่งที่จับต้องได้ว่ามันโรแมนติกอยู่นะความสัมพันธ์นี้การกอดความอบอุ่นอ่อนโยนไม่ต้องพูดได้ไหมว่าฉันต้องการสิ่งเหล่านี้อยากให้ชาวธาตุลมรู้ โดยไม่ต้องพูดอะ รู้กันเองได้ไหม <laughs> เขาบอกว่า เขาจำเป็นต้องไปใส่ใจกับสุขภาพนะคะออมก็ไม่แน่ใจว่าเขามีปัญหาสุขภาพหรือเปล่า ช่วงที่เขาต้องเนี่ยที่ออมบอกว่าสถานการณ์บังคับให้ต้องแยกย้ายหรืออยู่กันเงียบๆเนี่ยเขาไปดูแลตัวเองก็ได้เนาะดูแลสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาบอกว่าเขากำลังรอข่าวดีจากคุณด้วย ก็ไม่ใช่ว่าจะ เฮ้ยแยกย้ายเงียบหายไปเลยก็ยังรอ ข่าวคราวจากคุณอยู่นะรอฟังข่าวจากคุณอยู่นะคะอย่างที่ออมบอกอ่ะคุณเหมือนกับยังอยู่ในสายตาเขาอยู่ในสารระบบอยู่ในความรู้สึกก็ได้ไงนะคะ เอาล่ะใครสนใจจุดเทียนพระเจ้าโปรดโลกนะคะ17 มิถุนายน 2025 จะจุดแล้วนะคะทักทายติดต่อสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้เลย ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย